สวัสดีค่ะ ศาสตราจารย์อรินทิพย์ ธรรมชัยพิเนศ ภาควิชาพันธุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ วันนี้ก็เป็นผู้ดำเนินการจัดงานนะคะ งานประชุมแหนเป็ดนานาชาติ เป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่เราได้จัดงานประชุมแหนเป็ดค่ะ ซึ่งปกติแล้วเขาก็จะเวียนกันจัดทุกประเทศเป็นเจ้าภาพเวียนกันทุกสองปี ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีแรกที่เราได้จัดนะเป็นครั้งที่เจ็ด แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มีผู้เข้าร่วมประชุมเกือบ สองร้อย ท่านจาก สามสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประชุมเข้าประชุมก็จะน้อยกว่านี้ค่ะ ต้องบอกว่านักวิจัยต่างชาติทุกคนอยากมาประเทศไทยมาก เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เรารับประทานผำซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแหนเป็ด เป็นอาหารทางด้านภาคเหนือ ภาคอีสาน เป็นอาหารวัฒนธรรมกันมาช้านาน ก็เป็นจุดดึงดูดที่ทำให้นักวิจัยชาวต่างชาติเนี่ยอยากมางานประชุมนี้กันค่ะ
I'm very happy to be here to actually participate in this wonderful conference that focuses on uh, the use of duckweed and also how it benefits both Thailand and the rest of the world in agriculture. And I'm supported, uh, and I'm very happy to acknowledge that, to participate in this activity by the Reinventing University Grant Project funded by Thailand.
เมื่อเราจัดงานประชุมนี้นอกเหนือจากที่เราจะได้โฆษณาประเทศไทยแล้ว ได้ประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่าเรามีส่วนทำงานวิจัยร่วมกับทางญี่ปุ่น ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากไจก้าอยู่นะคะทำให้เราได้เผยแพร่งานวิจัยที่เราทำอยู่นี้ด้วย และเราก็สามารถที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ community หรือว่าวงการวิจัยของแหนเป็ด ซึ่งเป็นจุดที่ทางต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจ ในงานประชุมนี้นะคะก็มีการนำเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจีโนม เรื่องของ physiology ของแหนเป็ดนะคะสันฐานวิทยา
Collaborating to study how uh, duckweed can be interacting and collaborating with uh, microbes in the environment to benefit their growth and produce useful bioproducts and food for the society.
เรามีการนำเสนอผลงานในรูปแบบโปสเตอร์ถึง หกสิบสี่ โปสเตอร์ แล้วก็ยังมีรางวัลให้สำหรับนักวิจัยรุ่นเยาว์ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอแบบ oral หรือว่านำเสนอแบบโปสเตอร์ นอกจากนี้ต้องบอกว่านักวิจัยที่เป็น plenary เป็น invited speaker แล้วก็ oral presentation เนี่ยเป็นนักวิจัยตัวสำคัญ เรียกว่าตัวใหญ่ๆเลยของทุกประเทศนะคะที่มาไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอังกฤษทางยุโรปนะคะแล้วก็รวมถึงทางญี่ปุ่นทางประเทศจีนด้วยหลากหลายมากๆเลยค่ะก็คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับนักวิจัยรุ่นใหม่ของเรานะคะที่จะได้เข้าไปอยู่ในงานวิจัยทางด้านแหนเป็ดแล้วก็พัฒนางานแหนเป็ดของเราให้มีประโยชน์ต่อไปต้องเน้นเรียกว่าทำงานวิจัยพื้นฐานเพื่อนำไปสู่งานวิจัยประยุกต์ต่อไปค่ะ
And also benefit K U in terms of Teaching and educating all our students to work in this area. Thank you very much.
ขอบคุณมากค่ะ